กลับมาติดตาม NBT News กันต่อนะครับในช่วงนี้ไปติดตามวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะครับโดยกรมการศาสนาได้มีการจัดงานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาเนื่องในเทศกาลวันอาสาฬหบูชาและเข้าพรรษาทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคระหว่างวันที่ 26 กรกฎาคมถึง 1 สิงหาคมนี้ เพื่อเป็นการส่งเสริมให้พุทธศาสนิกชนได้น้อมรำลึกถึงคุณของพระรัตนตรัยและนำเอาหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนาไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตส่วนบรรยากาศการซื้อขายเครื่องสังฆภัณฑ์แถวๆเสาชิงช้ากรุงเทพนะครับยังคงเงียบเหงานะครับแม้ว่าอีก 2 วันจะถึงช่วงวันเข้าพรรษาขณะที่สินค้าสังฆภัณฑ์เองก็มีการปรับราคาขึ้นเพียงเล็กน้อยครับ โดยทีมข่าว NBT ของเรานะครับได้ไปสำรวจนะแหล่งจำหน่ายเครื่องสังฆภัณฑ์นะครับย่านเสาชิงช้านะครับซึ่งบริเวณนี้จะมีร้านจำหน่ายเครื่องสังฆภัณฑ์รายใหญ่ๆจำนวนมากพบว่าหลายร้านยังคงเงียบเหงานะมีลูกค้าเดินทางมาซื้อสินค้ากันบางตาส่วนราคาเครื่องสังฆภัณฑ์ต่างๆที่จำหน่ายในปีนี้มีการปรับราคาขึ้นเล็กน้อยนะครับไม่เกิน100 บาทขึ้นอยู่กับชนิดของสินค้านะครับอย่างเช่นราคาเครื่องสังฆทานจะมีราคาเท่ากับท้องตลาดทั่วไปตั้งแต่100ถึง 1,000 บาทขณะที่ราคาของเทียนพรรษาก็จะขึ้นอยู่กับขนาดและความสวยงามนะครับมีตั้งแต่คู่ละ200 บาทไปจนถึงเกือบ 3,000 บาทผ้าอาบน้ำฝนอยู่ที่ชุดละ100 บาทส่วนหลอดไฟก็จะขึ้นอยู่กับขนาดนะครับมีราตั้งแต่ราคา50 บาทขึ้นไปครับ